คนิคนะครับที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจนะครับ สร้างพลังงานบวกนะ สร้างพลังงานบวก อย่างที่ผมบอกไปนะ กลับบ้านแล้วเราสามารถให้นะครับ ให้ความสุขนะครับกับทุกคนในบ้านได้แบบไม่ได้หวังอะไรเลย แบบไม่ต้องการอะไรเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะนี่ คือพลังที่เขาเรียกว่าพลังงานบวก เพื่อนๆรู้จักพลังงานบวกไหม เนี่ยแหละพลังงานบวก ให้สิ่ง ที่ออกมาจากใจ กับคนที่เรารักคือพลังงานบวก อ้าวและถ้ามันกลับกันล่ะครับและถ้ามันกลับกันล่ะ ถ้าเรา พูดเถียงบนล่ะ อันนั้นก็จะหมายความว่าเราให้สิ่งที่ลบกับเขาไง เราให้กำลังใจกับเขาไง เดี๋ยวมาเข้าเรื่องนะครับเข้าเรื่องนิดนึงเข้าเรื่องนิดนึงเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ เข้าเรื่องพลังงานบวกเข้าเรื่องคลื่นแห่งพลังงานบวก ทุกคนผมเชื่อว่ารู้จักพลังงานบวกกันอยู่แล้วแต่รู้จักกันดีแค่ไหน และตอนนี้คุณบวกกันอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าคุณลบนะถ้ายังนึกไม่ออกนะครับหลายๆคนนะครับพอผมถามว่า คุณรู้จักพลังงานบวกไหมรู้และพลังงานบวกเป็นยังไงตอนนี้ชีวิตคุณบวกอยู่หรือเปล่า คุณจะบอกว่า ไม่แน่ใจ ไม่รู้สิ อาจจะบวกอยู่ในบางครั้งมั้งประมาณนี้แหละครับอาจจะบวกอยู่ในบางครั้งหรือเปล่า เอ่ยนะครับผมบอกได้เลยคนส่วนใหญ่ มีทั้งบวกและมีทั้งลบ ถ้าเวลาที่คุณมีพลังบวกให้สังเกตว่ายังไง ให้สังเกตนะครับความรู้สึกและอาการที่คุณเป็น คุณจะหัวเราะยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มปากกว้างได้ถ่ายรูปยิ้มได้ ถ่ายวิดีโอยิ้มได้ไลฟ์สดยิ้มได้นะครับคุยกับใครคุณก็ยิ้มได้ ไม่น่าเบี้ยวไม่น่าบูดไม่น่าบึ้งกับเขาทุกคนนะครับเจอใครคุณก็ยิ้มและพูดเพราะๆนะครับและใจเย็นๆกับเขาได้นั่นหมายความว่าคุณมีภาวะของพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลานั่นเอง จะบอกได้เลยว่าเป็นได้ยาก มันเป็นไปได้ยากแต่มันเป็นไปแล้วนะครับมันเป็นไปได้ แต่มันเป็นไปแล้วนะแล้วก็ เรื่องของ คำพูดของเรานะครับคำพูดของเรา เรื่องของคำพูดของเราเนี่ย มักจะอยู่ในคำพูดบวกหรือคำพูดลบเราเคยสังเกตไหมเราเคยสังเกตไหมครับ ผมได้ความรู้จากอาจารย์ต้อง ขอให้เครดิตอาจารย์ก่อน นะมีครูบาอาจารย์ต้องให้เครดิตครูบาอาจารย์ก่อนนะครับนี่คือการสำนึกรู้คุณขอบคุณครูบาอาจารย์ก่อนเพราะว่าครูบาอาจารย์ให้ความรู้และก็ภูมิปัญญาเรามาถ้าไม่ได้ท่านเราก็ไม่มีปัญญานะครับที่จะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่จะมาบอกความลับให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ได้จากใจนะครับจากความปิตินะครับใครที่ยังอยู่ในไลฟ์นี้ใครที่อยู่กันไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ความรู้ในเรื่องของพลังงานบวกและความมั่งคั่ง เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันนะครับในตอนนี้และใครที่รู้สึกเบื่อเซ็งๆในตอนนี้ผมมีคีย์บอกใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะใครที่นอนไม่ค่อยหลับหรือมีเวลานอนแต่นอนไม่ได้สักทีหนึ่ง มีเวลานอนนะครับแต่ก็ยังไม่รู้สึกอยากนอนนะครับกดมือถือเลื่อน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 ไปกิจวัตรของคุณคือเลื่อนมือถือทุกวันจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนแล้วคุณถึงจะนอนหลับหรือบางคนอาจจะนอนหลับคามือถือไปเลยแบบนี้เคยเป็นไหม เล่าให้ผมฟังหน่อยนะบอกอาการมาได้นะครับปฏิสัมพันธ์นะครับสอบถาม พูดคุย เกี่ยวอาการนี้ได้นะครับบอกได้เลยว่า คุณไม่ต้องเก็บเป็นความลับหรอก นะครับ ผมยินดีด้วยซ้ำไปยินดีด้วยซ้ำไปนะครับที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีกำลังใจมีความสุขมีความเข้าใจนะครับในความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง นะครับถ้าคุณรู้สึกนึกคิดของตัวเองนะครับรู้สึกดีได้ในทุกวัน นะครับแน่นอนล่ะครับชีวิตคุณปังชีวิตคุณดีได้แน่นอนนะครับ